สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม วันนี้เดี๋ยวจะพาไปอัปเดต กำแพงบ้านนะครับ อิฐดินประสาน โอ้ ได้แล้ว
โอ้ ตอนนี้กี่ชั้นแล้ว
เป็นไงบ้าง ตอนนี้1 2 3 4 5ชั้นแล้วเมย์5ชั้นแล้วเมื่อวาน
อืม
เสร็จที่3ชั้น ตอนนี้ก่อนเที่ยง ได้5ชั้นแล้วแต่ว่า
อืม
พี่สงคงคิดว่าทำแค่5ชั้นเสร็จแล้วก็คงเดี๋ยวไปต่อด้านหลัง
อืม
แล้วก็ให้มันแห้งก่อน แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยมาต่อฝั่งนี้
อืม อืม
เนี่ยหยอดขึ้นไปแล้วเริ่มเห็นโครงขึ้นมาแล้ว ตอนแรกเราบอกว่าเราทำสูงๆใช่ไหมแต่ว่ามี FC ท่านแนะนำมาบอกว่า ติงมาเรื่องนึงเรื่องลม
อืม
คือบอกว่าถ้ามันสูงมากพี่เน่ง ลมมันจะไม่เข้านะลมมันจะไม่โกรก
อืม
ก็เลยคิดว่า จากเดิมที่เราจะเอาสูงๆประมาณนี้ เราเปลี่ยนเป็นประมาณเดี๋ยวลองให้ขึ้นสัก 8-9 ก้อนก่อนเอาประมาณที่ 9 ก้อน
อืม ค่ะ
เลขสวยด้วย แล้วก็รอดูว่ามันสูงพอไหม นะครับเพราะว่ามันจะได้ทั้งเรื่องลมโกรกด้วยแล้วก็ เรื่องความสวยงามของตัวบ้านด้วยที่เขาบอกว่าถ้าหากว่าชั้นเดียวเนี่ย <coughs> กำแพงไม่อยากให้ทำสูง เพราะว่าเสียดายความสวยของตัวบ้านเวลามองเข้ามามันจะไม่เห็น
อือหือ
อันนี้5ชั้นเดี๋ยวลองถ้า8ชั้นจะสูงขนาดไหน ลองดูไหม
จะเอาวางเลยเหรอ
ก็วางทับไปเฉยๆ เดี๋ยวลองดู
อ่ะเดี๋ยวพี่เหน่งจะลอง วาง8ชั้นนะคะ
8ชั้นพอไหม1 2 3 4 5 6 7 8
สี่ห้าหก เก้าสิ
9ลอง9นะ9
ก็น่าจะเก้าแหละหนูว่า
น่าจะ 9เนาะเลข9เนาะ เลข9ก็พอดีน่าจะสูงประมาณนี้ แล้วตัวนี้ก็ ค่อยเป็น เหมือนระแนง เป็นระแนงลายไหนเดี๋ยวเราค่อยไปหากัน
ใช่
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศ ขอพร ขอบนหวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแป้งใบน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา นั่นบอนสูงผ่านเอ้ย เจ้าเอ๋ย ติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย ลำลงขอให้หงหงใส โลกและพ้องไทยให้โลกสาเทวดาก็ได้ยอง สอสอนนั้นสรรเสริญ
แต่เขาบอกว่าถ้าระแนงเหล็กอ่ะมันจะเป็นสนิม มีคนบอก
อืม ถ้าเป็นระแนงเหล็กแต่ถ้าเป็น ระแนงพวก ไม้ฝา
น่าจะเป็นเมทัลชีทหรือเปล่า
เมทัลชีต
แต่ว่าเมทัลชีทจะสวยไหม
อาจจะใช้เหล็กกัลวาไนท์ที่ไม่เป็นสนิมน่ะ ยาวแล้วก็ใช้เมทัลชีตหรือว่าเราไปเอาโครงเป็นอลูมิเนียมไหม เป็นสแตนเลสอะเป็นแค่โครงยาวเฉยๆ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับเดี๋ยวไปดูแบบเอา
อืม
ว่าจะยังไง ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม
แต่มีคุณป้าท่านหนึ่งส่งข้อความมาว่าที่ดูโฮม มีลายอะไรสักอย่างเนี่ยแหละสวยมากเลยแต่ว่าดูโฮมแถวเนี้ยมันไม่มีเนาะมีแต่ใกล้สุดคือ Global House ใช่ไหม
ดูโฮม ดูโฮมไม่มีแถวนี้เดี๋ยวเราลองไม่แน่ถ้าเราสั่งเยอะเขาอาจจะมาส่งก็ได้
จริงๆ Global House อ่ะก็เพิ่งโทรหาเราเมื่อวานนะเขาโทรมาบอกว่าเนี่ยเบอร์เนี้ย
อ้าวจริงเหรอ
คือเบอร์เราค่ะ เบอร์เมย์กับพี่เหน่งอ่ะเคยสั่งของของ Global House มาเรื่อยๆแต่เนื่องจากลูกค้าน่ะหายไปนานก็เลยโทรมาถามว่าช่วงนี้ไม่ได้ก่อสร้างแล้วเหรอคะ
จริงๆเราทำอยู่เรื่อยๆแต่เพียงแต่ว่าถ้าไปเอาที่ Global House น่ะมันต้องรอวันมาส่งไงเราก็เลยสั่งของจาก
ใช่
ร้านแถวบ้านนะครับ
อืม
ร้านแถวบ้าน เมย์
สวยนะ
ถ้าเราต่อแบบเนี้ย แบบนี้แบบนี้เนี่ยเมย์ดู ต่อแบบนี้ เราต่อแบบสับหว่างเนี้ย มันจะแน่นหนานะ
อือหือ
มันคือแบบเก่าของพี่ทุยน่ะคือก่ออันนี้เสร็จแล้วค่อยไปทำด้านข้าง
อืม
แล้วก็ค่อยใช้เหล็กยึดต่อใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่พี่บอกว่าให้เอาแบบว่าประสานกัน อย่างเช่น ตัวนี้ก็มาต่ออย่างนี้เลยนี่
อ๋อ
มันก็จะยึดกันเห็นไหมมันก็จะล็อกกันพอดีเนี่ย ตัวนี้กับตัวนี้ก็จะล็อกกันพอดี
อือหือ อืม โอเคตอนนี้นะคะอัปเดตงานจะอยู่ที่
ไปดูด้านหลัง
5 ชั้น เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันนะคะ
อันนั้นคือด้านหน้าได้แล้ว5ชั้น แต่ทีนี้เนี่ยพี่สงกับพี่ทุยพี่สงกับพี่เบียร์คิดว่าเดี๋ยวจะมาทำด้านหลังก่อน
อืม
รอให้ปูนด้านหน้าน่ะมันแห้ง
อืม
ด้านหลังก็จะเริ่ม ตั้งแต่เริ่มต้นก่อนก็ต้องตั้งระดับก่อนเมื่อกี้พี่สงพี่เบียร์ เวลาวางนะเอาระดับน้ำไปวัดทุกอันเลย วางปุ๊บแล้วก็ตั้งระดับ เช็คเช็ค อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นนะครับเดี๋ยวจะขึ้นวันนี้แหละ <laughs> พี่เบียร์ยิ้มเลย
พี่เวียบอกเฮ้อ
งานเข้า
ไม่คิดว่าจะได้หวนกลับมาทำดินอิฐดินประสานอีกแล้วอันนี้เล่นซับไปกระแพงเลย
แต่พี่เบียร์เราทำรอบเนี้ยก่อรอบเนี้ยมันง่ายกว่าเดิมนะผมว่าใช่ไหม เพราะว่า มันจะล่นไปเลยอ่ะล่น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 ไปเลยไม่ได้แบบต้องแบบเก่านะคือมันจะเหลือ2 อัน 3 อันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราไม่มีประสบการณ์ไง ได้ตัดเยอะอันนี้แค่ตัดครึ่งแล้วก็วางจบ ก็ถือว่าได้ประสบการณ์มากขึ้นครับ อันนี้ก็คือก่อง่ายๆ วันนี้พี่ว่าแถวหนึ่งได้ไหมวันนี้
ได้ครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับ ถ้าฝนไม่ตกไป
ถ้าฝนไม่ตกดู
เหมือนมันจะตกแล้วนะคะ
ฟ้ามืดมาแล้ว โอเค อัปเดตนะครับกับเช้านี้ก่อกำแพงฝั่งด้านหน้า 5 ชั้นกับด้านหลังอีก 1 ชั้น อันนี้คือทำฐาน พี่ว่าด้านหน้าคงไม่ได้ทำต่อแล้วแหละ เพราะว่ารอให้อิฐปูนแห้ง
ให้ปูนแห้งอะ
แห้งไปแล้ววันพรุ่งนี้ค่อยมาต่อ แต่ตอนบ่ายคงมาทำข้างหลัง โอเคนะครับ เหม็น เมื่อกี้ชีต้าไม่เห็นกลัวแบบนี้เลยนะชูก้า
แต่ของชูก้าน่าจะยังมี
อย่าตดนะ บอกว่าทำอีกทำอีก
หัวเอ้ยหัวเอ้ย
บอกด้วยนะคะคอมเมนต์บอกด้วยถ้าสัญญาณภาพชัดเจน
ตายใครโดนเป็นลมทุกหลัง
สวัสดีค่ะ คุณนิดตอนนี้คุณลุงป้ากลับมาถึงแล้วนะคะกลับมาถึงแล้วตอนนี้รอลำอยู่นะ
จะให้ยิงยังไงไม่ได้เลยก็ช็อกตายพอดี
ขนมโอ๊กกินทุเรศ
กินของอะไร
ลุงกำลังเดินมา
ลุงพันธุ์มาด่วนนะครับ ไปธุระนะครับผม โอ้โห จวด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 โอ้โห
จับโอ้โห
ใหญ่โคตรใหญ่โคตรใหญ่มันมีลาย
เอาข้างหน้าสวยๆข้างหน้าสวยๆอยู่ข้างหน้า
อันนี้เอาไว้ให้น้องหมา หนูกลัวเรากินหมดแล้วหมาไม่มีข้าวกิน
เป็นห่วงมาก ห่วงดังบุตรหลาน
ขาแก่มาก
อะไรอ่ะ
อันนี้คือมะขามเปียกค่ะ
อืม
ใส่เพื่อความเปรี้ยว ไข่ปลาสลิดนะคะ
โอ้ <coughs> เป็นแบบนี้เหรอ
ค่ะซื้อมาเมื่อวานจากตลาดนัดบ้านม่วง
พี่เพิ่งรู้เนี่ย ห้องน้ำไหม อย่าถามหนูหนูไม่เคยทำ
หนูไม่รู้ว่ามันต้องล้างหรือไม่ เราก็กลัวไข่มันแตก
สรุปหายหมดเลย เราก็ไม่รู้เนาะ คือตอนนี้เรากำลังงงว่ามันต้องล้างไหมนะครับพอใส่น้ำปุ๊บมันก็นี่เลย
ใส่น้ำปุ๊บ
อ๋อ
เหมือนไข่ผำเลย
เออ ได้มุกได้ ได้อยู่
ได้อยู่มันเป็นไอ้นี่ไง ถุง
อันนี้เป็นผักอะไรมุก
เป็นผักบุ้งกับผักกระแยงค่ะ
อ๋อผักบุ้งนี่ก็คือเราเก็บมาตรงสวนใช่ไหม
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะวันนี้เรามีเมนูข้าวเย็นนะคะคือ ต้มไข่ปลาค่ะไข่ปลาสลิดนะคะแต่ว่าก็ต้มแบบบ้านบ้านแบบ
บ้านขนาดไหน
บ้านแบบ เหมือนของคุณย่าต้ม <laughs> ต้มให้หนูทานส่วนมากเวลาคุณย่าต้มปลานะคะคุณย่าจะใส่ มะขาม ถ้ามีผักอะไรคุณย่าก็จะเอามาใส่ส่วนมากคุณย่าจะใส่เป็นพวกผักบุ้งผักกระแยงให้มันหอมๆแล้วก็ ใส่มะขามเพื่อความเปรี้ยวนิดๆนะคะแล้วก็ใส่พวกข่าตะไคร้เหมือนเดิมก็ไม่ได้ปรุงใส่อะไรมากใส่เกลือใส่ อะไรที่คุณย่า ชอบรสแบบไหนแกก็จะปรุงรสแบบนั้นนะคะ
เขาก็เอา
กับอะไร ทอดอะไร
ทอด เอ้ยไม่ใช่ ผัดไข่ใส่ เห็ดปวกค่ะ แต่ว่าตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นคือแก๊สเรานะ
แก๊สเราจะหมดแล้ว
นี่ค่ะ ริบหรี่ริบหรี่แล้วนะคะ ตอนนี้
เฮ้ย ชูก้าโอ้โหเข้าไปประจำที่เลย ไปแล้วก็นั่งแฮ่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  นี่ครับวิธีการ อันนี้ของผมก็คือเอียงไปนิดนึง
<laughs> ไม่นิดเลยค่ะ
เอียงนิดเดียวนะครับ
เอียงมากๆ
ใช้วิธีนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ว่าคือพี่เคยเห็นนะ เอ๊ะแต่ว่ามันก็ตั้งก็น่าจะได้นะ ก็แก๊สเริ่มริบหรี่แล้วครับมันจะได้ไหมเนี่ย เป็นไฟดิสโก้ไปแล้วไฟ เป็นไฟดิสโก้ไปแล้วครับแก๊สหมดแน่นอน
ใส่ผงชูรสไหมคะ
ใส่นิดหน่อยก็ได้
ที่เรามีเตาไฟฟ้าอยู่นะ เอา
และในที่สุด
รสมุกอ่ะเอารสชาติมุกอ่ะ
และแล้วในที่สุดมันก็
ไม่ต้องไปคิดถึงพี่เน่งนะ
แก๊สของเราเป็นดิสโก้แล้วก็จบไปแล้วนะครับผมจบไปเรียบร้อย โอเคน่าจะสุกอยู่ หรือว่ากินแต่ตัวนี้ก็พอแล้วไหม
มันสุกเหรอ
สุกแล้วเนี่ยสุกแล้ว
สุกแล้ว
พี่เน่งจะเอาเตาไฟฟ้ามาไหม
ไม่สุกแล้วจริงๆ
สุกแล้วใช่ไหม
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกหรือเปล่ามุก
สุกค่ะ
สุกแล้วสุกแล้วเพราะไข่มันแค่นิดเดียวเอง
พี่เหน่งชิมหน่อยมันนัวไหม
อย่าให้พี่ชิม
ใช่ค่ะ เห็บต้องเยอะแน่เลยหนูว่า
จะเยอะมาก
เพราะเป็นตัวที่ไม่ได้ค่อยหาให้
หมาเรามีแค่4ตัวนะครับตัวที่5มาจากไหน อ๋อพ่อมันนี่4แสบนะครับ ตอนนี้เหลือ3แสบแล้ว
หมาชอบรสนี้มากเลยพี่ รสสเต็ก สเต็กเนื้อ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม มุกมีรำครับวันนี้9คนครับ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสการเรนะชยชยปาริจิตนคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินาสการเรนะชยชยปาริจิตนคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินาสการเรนะชยชยปาริจิตนคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้านะคะตัวแทนนางรำนะคะแล้วก็ มีของไหว้คือผลไม้นะคะ ชุดใหญ่ มารำแก้บนให้คุณแม่จันสอน 2 ปีที่บ้านพระขาวอำเภอชัยธานีนครหลวงเวียงจันทร์สปปลาวนะคะ มาขอแก้บนกับองค์ปู่ปาริจิตนาคราช เรื่องขายที่2แปลงได้นะคะ แล้วก็ขายหมดแล้วพร้อมกันนี้ขอพร กับองค์ปู่นะคะ ขอแม่จันสอนให้มีความสุข แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้คุณแม่จันหอม สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้ครอบครัวคุณแม่จันหอม มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ มีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไปด้วยเธอสาธุสาธุสาธุ
เอาอันนี้แทนพวงมาลัยพวงมาลัยหมด
อ๋อ
ยังไม่ได้ร้อย
ลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใด ว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาผู้พร้อมดอกพับกัน ทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานผู้สิลำลง ขอให้หงหงใส โรคและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง สอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย 23 เวลาบ่เกิน 6 ทุ่ม เช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่ 18 มิยอนี่ 65 นั้นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเคืองขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำศีลข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกข์ยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
ไม่เป็นไร
จบแล้วนะคะ